สวัสดีจ้าทุกๆคน กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวเหลืองแล้ว คลิปนี้ตั้งใจจะมาเก็บบรรยากาศโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็สิได้เวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ก็สิบ่ได้เห็นบรรยากาศทุ่งนาสีทองแบบนี้ บรรยากาศดีๆ ลมเย็นๆ บอกว่าลมดีขนาดเลย แต่ก็บ่หนาว เป็นลมเย็น อากาศดีๆ เหมือนเคย ถ้าลงทุ่งไร่ทุ่งนา สมุนน้อยๆ เหล่านี้ก็สินำก้นมาอยู่แล้ว เดี๋ยววันสิพามาเบิ่ง อันนี้เป็นข้าวเจ้าดอ ข้าวเจ้าดอจ้า บ่แม่นข้าวเจ้ามะลิ เดี๋ยวสิพาชมไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้แม่ก็มาปลูกถั่วไว้ เป็นถั่วปี ปลูกไว้ตามคันนา กำลังสิเป็นหมากน้อยๆ เลย ตามธรรมชาติ ปลูกไว้ แต่เป็นสมัยก่อนเนาะ ปลูกไว้กินยามเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บขึ้นมาตำตอนเที่ยง กินกับข้าว ตำแล้ว กินข้าวแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวต่อ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็หน่วยใหญ่แล้วก็มี กำลังสิออกดอกอยู่ก็มีจ้ะ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ยังคงความเอกลักษณ์เป็นลูกทุ่งสมัยก่อนอยู่ ปลูกหมากพริก ปลูกหมากถั่ว ปลูกมะเขือไว้นำคันแท เก็บขึ้นมาตำ ตำเช้าตำแลงเนาะ ถ้าแม่นสมัยที่บ่มีรถเกี่ยวข้าวก็จะใช้หลักสูตรนี้ บรรยากาศดีขนาดเลย ถ้าเป็นเกี่ยวมือ ใช้เกี่ยว ขอเกี่ยวก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ สมัยแต่กี้ สมัยทุกมื้อนี้มื้อเดียวสองมื้อก็แล้วเบิด เหลือง สวยงามจ้า มันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง คือต้นนั้น เหมือนจะเป็นรูปหัวใจเลยจ้ะ บ่ว่าสิแนมจากทุ่งนาขึ้นไปบนบ้าน หรือว่าแนมจากบ้านลงมาทุ่งนา มันก็เหมือนเป็นรูปหัวใจ บรรยากาศยามมื้อแลง ฝั่งนี้จะเป็นย้อนแสงแหน่จักหน่อย ทั่วทุ่งเลยจ้ะ หม่องนี้จะเป็นคันนาที่รถยนต์หรือว่ารถอีแต๊กๆบ้านเฮาสามารถแล่นได้ ตรงนี้จะเป็นตรงที่วันมาถ่ายคลิปนวดอยู่ทุ่งนา เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมากเลย ใช้พื้นที่แบบเต็มที่กับรถแล่นหรือว่ากางเต็นท์หรือว่าสิมานอน บรรยากาศดีๆก็เอาเต็นท์มากางได้เลยนะจ๊ะ เป็นทุ่งนาแบบสบายๆ คลิปนี้วันก็ตั้งใจที่จะเก็บบรรยากาศข้าวสวยๆ อากาศยามมื้อแลง สมใจขนาดเลย อากาศดี ข้าวปีนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ นาบ่ค่อยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด เดี๋ยวจะทิ้งท้ายกับบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ ขอให้ทุกๆคนหายคิดถึงบ้าน ผ่อนคลายกับบรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะจ้ะ